สวัสดีค่ะ พบกับสะเก็ดข่าว แรกๆก็เรียบร้อยดี สักพักเป็นคู่กรณีไปแล้วค่ะ เมื่อนกเงือกลงจากต้นไม้มาขอเล่นด้วย แรกๆก็ดูน่ารักดีนะคะ สักพักเริ่มสนุกค่ะ คราวนี้หยุดไม่อยู่แล้ว นานๆทีจะมีนุชมาเล่นด้วย ขอเล่นเต็มที่เลยแล้วกัน แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าที่วิ่งไล่น้องผู้หญิงเพราะห่วงน้องผู้ชายหรือเปล่า สะเก็ดข่าวต่อมาเป็นการรายงานข่าวปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชา โดยน้องก้องผู้สื่อข่าวช่อง เจ็ด เอช ดี ของเรารายงานนะคะว่าจังหวะนี้มีแขกไม่ได้รับเชิญมาขอเข้ากล้องเรียกรอยยิ้มได้
Okay. Okay. Yeah.
อยากออกทีวีก็ไม่บอกนะลูก และสะเก็ดข่าวส่งท้ายเป็นเรื่องของสถานการณ์ชายแดนที่มีกิจกรรมคลายเครียดด้วยนะคะ ไปกันที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวพี่ๆทหารจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า อยากจะหากิจกรรมเพื่อช่วยผ่อนคลายความเครียดให้กับชาวบ้านที่อพยพมา ก็เลยเล่นดนตรีให้ฟังแบบเต็มวงชุดใหญ่กันไปเลยแบบนี้ค่ะ
โอมาเถิดนะกะไรแม่มา โอมาเถิดนะกะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะ
แถมด้วยคุณยายวัย แปดสิบสี่ ปีแม้ว่าจะปวดแข้งปวดขา แต่เสียงดนตรีมา คุณยายรู้สึกกระฉับกระเฉง หายปวดในทันทีลุกขึ้นมาสนุกได้แบบนี้เลยค่ะ
Wow.
เป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารและผู้อพยพทุกคนด้วยนะคะ และพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ